สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับวันนี้มีโอกาสเปิดวัวยกคู่นะครับพี่น้องครับปกติพี่น้องจะเห็นนายต้นกล้าเปิดวัวยกโคมนะครับวันนี้มาแปลกนะครับเปิดยกคู่ นะครับเพราะว่าเป็นวัวของคุณพ่อเองนะครับพี่น้องครับ ไม่ใช่วัวของต้นกล้านะครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นวัวของคุณพ่อนะครับเปิดยกคู่นะครับพี่น้องครับเป็นวัวสาวนะครับวัวสาวสำหรับผมนะ <laughs> นะครับอย่ามาด่าหมากันครับพี่น้องครับวัวสาวกับวัวสาวหลด <laughs> นะครับพี่น้องครับวัวสาวท้องแรกครับตัวนี้นะครับลูกมันขายไปเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับลูกมันขายไปเรียบร้อยเพราะว่าต้นกล้าไปจับมั่วฝูงเข้ามานะครับพี่น้องครับจับมั่วฝูงเข้ามาถ้าผสมเข้าไปนะครับถ้าท้องก็คือท้องตัวที่2นะพี่น้องเด้อบอกกันตรงนี้ให้เข้าใจครับพี่น้องครับต้นกล้าซื้อเป็นวัวฝูงเข้ามานะครับเป็นร้อยๆตัวถึง200ตัวนะครับผมก็บ่ฮู้ว่ามันท้องหรือไม่ท้องนะครับแต่ว่ามาอยู่นำผมอ่ะเดือนนึงบ่มีอาการขึ้นนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเฮาบ่ได้รับประกันเรื่องท้องนะครับเราขายเป็นท้องว่างเพราะว่าวัวเกรดนี้มันโซ่นะครับตอนเอามาบอกตรงๆว่ามันโซ่นะครับมาอยู่ผมมีน้ำมีนวลนะครับมีสีมีสันขึ้นนะครับตอนนี้ เป็นวัวที่เชื่องตัวนี้ไม่เชื่องนะครับเป็นวัวที่ สดชื่นนะครับเป็นวัวที่ซื่นนะพี่น้องนะครับบ่ได้ซึมได้เศร้าได้พี่น้องครับ ใกล้บ่ได้ได้นี่ <laughs> เพราะว่าวัวฝูงเนาะพี่น้องต้องเข้าใจนะครับเอาไปกลับไปปรับทัศนคติกันเอานะครับพี่น้องครับ วัวตัวนี้แข้งขาดีครับพี่น้องครับมีสีเต้านมนะครับแข้งขาดีบ่มีขาโถกขาถอนนะครับกกหางใหญ่นะครับหางยาวเกือบลากดินหางเป็นพวงนะครับตามพี่น้องเห็นนะครับ เป็นวัวปกตินะครับไม่มีตำหนิใดๆนะครับเนื่องแต่ว่าเป็นวัวที่ผอมนิดนึงนะครับเอาไปเสริมกล้ามเนื้อนะครับโครงสร้างใหญ่ดีครับพี่น้องครับสูงสัก140บวกนะครับตัวนี้นะครับเป็นวัวสีขาวนะครับสีขาวนะมีแดงน้อยนึงนะคือสีแดงติดแจมมานิดนึงนะครับพี่น้องครับ ลำตัวยาวดีครับพี่น้องครับกล้ามเนื้อก็ใส่ได้นะพี่น้องครับกล้ามเนื้อใส่ได้นะครับวัวคุณภาพขนาดนี้กับเหมาะกับราคาขนาดนี้นะครับพี่น้องครับเป็นวัวสาวท้องว่างนะครับเปิดในราคาท้องว่างนะครับถ้ารู้ว่าท้องก็อีกราคาหนึ่งนะครับพี่น้องครับเราเปิดยกคู่นะครับสวยมากๆนะครับตัวนี้สวยสวยพอสมควรครับพี่น้องครับนะครับเป็นวัวที่มี ความตื่นนิดนึงนะครับ เนื่องจากเราไปจับเป็นฝูงเขาไล่ขึ้นรถนะพี่น้องต้องเข้าใจกันนะครับพี่น้องครับบอกตามตรงนะครับขายตามคุณภาพขายตามเกรดนะครับขายตามน้ำตามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องย่านต้นกล้าตัวครับพี่น้องครับ อ่ะนี่ครับ บ้านของต้นกล้าเองนี่ ต้นกล้าพงศกรนะครับบัวของผมเองนะครับ เปิดยกคู่นะครับเปิดยกคู่นะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นวัวสาวท้องแก่ครับพี่น้องครับสาว ตัวที่3ในท้องนะครับพี่น้องครับตัวที่3ในท้องท้องแก่แล้วนะครับพี่น้องครับมาอยู่น้ำผม ประมาณ 3-4 เดือนนะครับพี่น้องครับตอนเอามาเพิ่นก็ว่ามันท้องนะครับเอามามันก็บ่มีอาการนะพี่น้องครับบ่มีอาการนะครับกะ 3-4 เดือนครับผมก็ว่าท้องแก่แล้วนะครับพี่น้องครับ กล้ามเนื้อลึกดีนะครับลำตัวยาวนะครับกกหางใหญ่นะครับพี่น้องครับกกหางใหญ่ กกหางใหญ่ดีนะครับเบิ่ง หางยาวเกือบลางดินตัวนี้เชื่องนะครับตัวนี้เชื่องจับต้องได้นะครับ กินเก่งครับพี่น้องครับกินเก่งนะครับเอาไปเล่มหญ้าเหมาะมากๆนะครับไปเล่มหญ้าไทยบ้านเฮานะครับบ่อายคนนะครับพี่น้องครับจูง2ตัวนี้นะครับ แนะนำพี่น้องจักหน่อยนะครับ แนะนำเรื่องวัวสีนะครับ ถ้าพี่น้องต้นทุนสูงก็บ่ว่ากันนะครับ แต่ว่าเกษตรกรที่ต้นทุนต่ำอยากได้วัวไปเลี้ยงจริงๆนะครับ นั่นคือเหมาะมากๆนะครับ ซื้อวัวแพงมีโอกาสเจ็บนะพี่น้อง มีโอกาสเจ็บนะครับ แต่ว่าถ้าเฮามีความพึงพอใจในการซื้อก็ หรือมีกำลังในการซื้อก็เหมาะสมครับ บ่เป็นหยังนะครับ ตามความชอบของแต่ละท่านนะครับ เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ห้ามกันบ่ได้นะครับ ส่วนนี้นะครับ นายต้นกล้าห่างหายไปหลายมื้อครับพี่น้องครับ เข้าโรงพยาบาลนะครับพี่น้องครับ เสียงอาจแหบแห้งไปหน่อยนึงนะครับพี่น้องครับ เข้าโรงพยาบาลได้น้ำเกลือไปกระปุกนึงนะครับ <laughs> นะครับ บ่ได้พักผ่อนนะครับพี่น้องครับ อาหารเป็นพิษนะครับ เปิดยกคู่ครับพี่น้องครับ ในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับ ก็ดีกว่าซื้อเครื่องตัดหญ้าครับพี่น้องครับ ได้เครื่องตัดหญ้าก็ได้ <laughs> ใส่ซื้อน้ำมันใส่มันนะครับ มีค่าบำรุงซ่อมแซมนะครับ แต่นี่ก็ซื้องัวได้ทั้งขี้ได้ทั้งเนื้อนะครับ ได้ทั้งลูกครับพี่น้องครับ เปิดในราคา 80,000 บาทนะครับ ยกคู่ 80,000 บาทนะครับพี่น้องครับ ท้องใกล้คลอดนะครับ แต่ว่าถ้าคลอดมาแล้วก็อีกราคาหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อันนี้ถ้าท้องหัวท้องก็อีกราคาหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เราเปิดในราคาท้องว่างตามน้ำตามเนื้อนะครับ เราเปิดในราคาสาวใกล้คลอดตามน้ำตามเนื้อนะครับ เปิดตามความเป็นจริงนะครับพี่น้องครับ ไม่ตีราคาสูงเกินไปนะครับพี่น้องครับ เปิดตามเนื้อตามเนื้อผ้าตามเนื้อโตของเขานะครับ เปิดราคาหม่องสิไปสิมาได้นะครับ บ่แม่นฮ้องราคาสร้างตึกได้คือเพิ่นว่านะครับ นายต้นกล้านะครับ ขายตามคุณภาพ ขายตามความเป็นจริงนะครับ พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ 0644867066 นะครับพี่น้องครับ 0644867066 นะครับ เปิดในราคา 80,000 บาทนะครับ เปิดในราคา 80,000 บาทนะครับ เหมาะ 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 ใส่คำว่าเหมาะมากๆครับ เหมาะมากๆนะครับ เกษตรกรนะครับ ที่เอาไปเล็มหญ้าจริงนะครับ ไม่ใช่เอาไปจูงโชว์นะครับพี่น้องครับ ไม่ใช่เอาไปจูงโชว์ <laughs> นะครับ เปิดในราคาที่เอาไปเลี้ยงได้นะครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงได้นะครับ ซื้องัวมีแต่ออกแม่แพร่ลูกครับพี่น้องครับ มีแต่กำไรนะครับพี่น้องครับ เปิดในราคานี้ครับ 80,000 บาทนะครับ 0644867066 นะครับ นายต้นกล้าบริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ บริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ บวกค่าจัดส่งกิโลกรัม กิโลเมตรละนะครับ กิโลเมตรละ 15 บาทนะครับ ตามระยะทางไกลๆนะครับพี่น้องครับ ตามระยะทางไกลๆนะครับ ตัวนี้ใกล้คลอดนะครับ ตัวนี้ท้องว่างนะครับ เปิดราคาตามนี้นะครับ อ้าว สวยงามครับพี่น้องครับ สวยงามนะครับ อย่าสักษาลีลาครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับ ของดีมีน้อยนะครับ ของถูกมีน้อยด้วยนะครับพี่น้องครับ เปิดในราคาตามน้ำตามเนื้อนะครับ หาชมได้ยากครับพี่น้องครับ หาซื้อได้ยากนะครับ ราคานี้ เอา พี่น้องลองสังเกตเบิ่งกันเอานะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะให้ลูกแดงนะครับ เพราะว่าทับกับพ่อคุมฝูงนะครับ พ่อเขาอายุ 2 ขวบกว่าๆนะครับ พ่อผสมได้นะครับ ขายไปในราคา 90,000 บาทนะครับ เป็นราคาบราหมันแดงลูกผสมนะครับ ขายไป 90,000 บาทนะครับพี่น้องครับ โคมตัวนะครับ โคมตัวนะครับ ได้เชื่องนะครับ จับต้องได้นะครับ เอา งามบ่พี่น้อง เบิ่งกันเอานะครับ บริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยครับ นะ สวยงามครับ สวยงามครับ งัวงามคู่นะครับ เอา ขายตามเนื้อผ้า ขายตามความเป็นจริงนะครับ ราคาตลาดตอนนี้กำลังตึงนะครับพี่น้องครับ กำลังตึงนะครับ รับไปเลยครับ ในราคา 80,000 บาทนะครับพี่น้องครับ 80,000 บาทนะครับ สวยงามครับ พี่น้องสามารถโทรมาติดต่อได้ครับ 0644867066 นะครับพี่น้องครับ 0644867066 ตัวนี้โครงสร้างใหญ่มากๆ นะครับ ใหญ่จริงๆ นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรครับ อำลาพาจากพี่จากน้อง คลิปนี้สวัสดีครับ นี่เชื่องดีครับ เป็นวัวยกคู่นะครับ หนาว ขายครับ ขายครับ อยากขายครับ อยากซื้อโทรมานะครับ <laughs> สวัสดีครับ